เริ่มต้นด้วยบรรยากาศคึกคักก่อนคุณผู้ชมครับมีงานทอดกฐินสามัคคีนะฮะมีประชาชนเดินทางไปมากมายเลยรวมถึงชาวไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับได้มาร่วมงานในครั้งนี้แต่ความฮือฮาที่หลายคนตกใจคือปลาไหลเผือกครับปลาไหลเผือกมาร่วมงานกฐินนี้หลายคนไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดครับผมนี่เป็นไงพี่แป๊ะพี่โยกเผือกจริง
ฮะ อ๋อ
เออ
บ้านพี่เขาเรียกว่าปลาเหลือกไผ่
เปิ้ไม่ใช่ปลาไหลเผือกเหรอฮะ
อ่าเหมือนกันฮะ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมเผือกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะที่วัดน้ำพร้าวนะครับตั้งอยู่เลขที่หนึ่งศูนย์เก้านะฮะที่ตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับบรรยากาศงานทอดกฐินสามัคคีนะต้องบอกว่าคึกคักเหลือเกินโดยมีศรัทธาจากญาติโยมนะฮะทั้งในพื้นที่แล้วก็คนไทยที่ทำงานในประเทศเกาหลีใต้นะครับได้เดินทางมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยจัดขึ้นนะฮะโดยพระครูปิยธรรมคุณากรนะครับเจ้าอาวาสวัดน้ำพร้าวนะฮะ
<laughs>
แต่ไฮไลท์เนี่ยที่หลายคนให้ความสนใจนอกจากงานกฐินก็คือตรงอ่างนี้แหละอ่างแก้วโถแก้วที่มีปลาไหลเผือกนะสร้างความฮือฮาให้กับคนที่มาดูอย่างมากมายเพราะว่าอะไรครับตัวน้องเป็นสีขาวหมดเลยนะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเอ่อเขาจับได้ครับก็เลยนำมาถวายทางวัดโดยได้นำมาแสดงอยู่ในโหลแก้วให้ประชาชนได้ชื่นชมความสวยงามและก็ได้ดูความแปลกตานั่นเองนะครับทันทีที่ข่าวแพร่ออกไปเกิดอะไรขึ้นล่ะครับแน่นอนฮะบรรดาชาวบ้านแล้วก็คอหวยไม่พลาดครับหลั่งไหลมาร่วมงานในครั้งนี้มากมายพร้อมกับมาจุดธูปตัวเลขครับเพื่อขอโชคลาภจากปลาไหลเผือกตามความเชื่อนี่จุดแล้วนะอ่าจุดแล้วนะคุณผู้ชมรอดูนะฮะหลายคนเนี่ยเขาส่องหาเลขเด็ดกันนะครับในงานนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะครับแล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนนะครับก็ไปหาเลขเด็ดจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่มาตั้งแผงอยู่ในบริเวณงานวัดนั่นเองนะครับ โดยในพิธีนะฮะมีนายประจักษ์ จินดาจำรูนนะครับนายอำเภอเด่นชัยเป็นประธานแล้วก็มีนางสุภาพรกึกก้องซึ่งเป็นตัวแทนศรัทธาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งภายหลังเสร็จพิธีทอดกฐินสามัคคีแล้วนะทางวัดก็ได้ทำพิธีปล่อยปลาไหลเผือกภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ก็คือหลวงพ่อนะครับนำปลาไหลเผือกเนี่ยไปปล่อยหลังจากงานกฐินจบสิ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ปล่อยอยู่ในสระนะฮะข้างวัดนั่นเองนะครับเพื่อให้ปลาไหลเนี่ยเขาได้อยู่ตามธรรมชาติครับทีนี้ พี่ตู่ครับตัวเลขธูปครับหลายคนสนใจมากว่าเลขธูปที่จุดเมื่อกี้เลขอะไรพอจะมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่ขึ้นฮะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อไม่มีหรอโอ้อะอย่างนั้นปลาก็แปด
อ่า
<laughs> เออไม่มีเอาให้นิดหน่อยปลาก็แปดเออ
ครับครับ
นะนะเออ
เขาบอกว่าเลขธูปจุดแล้วไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นด้วย
อ่านานๆจะเจอแบบนี้ทีนะคะ
อ่าอย่างนั้นก็พุ่งเป้าไปที่ปลานะฮะ
อ่าไม่ขึ้น อ่าธูป
ค่ะ
เออ
ธูปเสื่อมฮะ
ทูบเสื่อม
อ่าธูปเสื่อม
<laughs> สีสีละออก
<laughs> เออ
<laughs> เออนะครับ
ครับผมอุ้ยเคลียร์ใหญ่เลยเนี่ยสงสัยไปจับเยอะอย่างเงี้ยธูปเลยชื้น
ครับ ฮะ ส่วนข่าวนี้ขึ้นฮะ
ขึ้นอะไรฮะ
ขึ้นฮะ
ขึ้นไปไหน
อ่าไม่ขึ้นไปไหนเราก็จะเห็นชัดเจนเลย
ขึ้นจอ
นะฮะขึ้นจอฮะข่าวนี้ขึ้นจอนะเขาบอกว่างูจงอางตัวใหญ่
โอ้
อ่าตัวใหญ่ใช่ไหมฮะเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะว่าอย่างนั้น
ครับ อ่า
เออนะครับมายามนี้มันก็ต้องเอามารายงานกัน
ครับ
แน่นอนฮะคนก็ต้องการอยากจะเห็นงูเท่านั้นแหละครับแล้วก็เห็นเลขทะเบียนรถกระบะคันนี้นี่เอาดูการช่วยเหลือก่อนก่อน
อืม
นี่นะครับหน่วยกู้ภัยพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ตำบลสำนักทองจังหวัดระยองเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านหลังจากชาวบ้านแจ้งว่ามีงูจงอางขนาดตัวใหญ่ตัวเขื่องเลยเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในห้องเครื่องว่าอย่างนั้นไปทำไมก็ไม่รู้ในช่วงสถานการณ์เนี่ยวันก่อนจะหวยออกแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะแน่นอนฮะเปิดฝากระโปรงออกปั๊บเนี่ยเจอเหลืองเหมือนกัน
โอ้โห
เอ อนี่นะฮะจะเผือกไม่เผือกเหมือนสักครู่หรือเปล่าไม่ทราบแต่เอาเครื่องมือจับงูจงอางเนี่ยดึงคอมาก่อนเออเนี่ยรัดคอตัวใหญ่จริงๆตัว
พี่หยกตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เดียวเอาคนเดียวเอาไม่อยู่นะ
<laughs> เออ
ขืนมันก็เนี่ยสุดท้ายก็เอามาจาก
โอ้โห
ห้องเครื่องได้นี่ตัวใหญ่เลยจริงๆเลยทีนี้เอาจับได้ปั๊บก็เอากระสอบมากระสอบปุ๋ยมา
อ่า
อ่าก็ใส่กระสอบปุ๋ยไปไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับแน่นอนฮะเขาบอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยบ้านหลังนี้นี่นะเคยมีงูเลื้อยเข้าไปแล้วถึงสามครั้งนะชาวบ้านฮือฮาเลยเอาเลขที่บ้านมีไหมยังไม่มีแต่ไม่เป็นไรเอาเลขทะเบียนรถกระบะดีกว่า
ครับ ครับ
เออเอาเห็นไหม
เออ
seven seven four and seven อ่าครับผม
เซเว่นเอ อ ครับอ่ะคุณผู้ชมครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีความตื่นเต้นเมื่อกี้ของพี่แป๊ะขึ้นไปนะฮะอันนี้ของพี่
ไม่ใช่ของไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
ไม่ใช่ของพี่ขึ้น
ข่าว
<laughs> โอเค
<laughs> เออ
อ่ะงูเหลือมของพี่แป๊ะขึ้นนะฮะทีนี้ของพี่ริวเนี่ยงูเหลือมขนาดใหญ่ครับลงฮะเพราะว่าหนีลงไปอยู่ในท่อปรากฏว่าหัวติดครับออกไม่ได้เจ้าหน้าที่เลยมาช่วยกันอย่างทุลักทุเลติดอย่างเงี้ยน้องไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> โอ้โห ติดเลย
ดูสิดิ้นใหญ่เลยนะฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูเหลือมงูเหลือมขนาดใหญ่ติดอยู่ท่อตรงรูท่อระบายน้ำนะฮะอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ซอยสินสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับผมโดยที่เกิดเหตุนะฮะได้ก็เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบงูเหลือมมีความยาวกว่าหกเมตรครับมุดตัวอยู่ภายในรูท่อฮะ ในท่อระบายน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งคนขับวินมอเตอร์ไซค์เบอร์สี่สิบห้าอ๋อต้องเน้นด้วยนะสี่ห้าชัดมากต้องใช้อุปกรณ์หลายชนิดช่วยกันงัดฝาท่อครับใช้เวลานานเกือบชั่วโมงนะฮะกว่าจะเปิดช่องได้สำเร็จนะฮะแต่พอเปิดสำเร็จแล้วเจ้ากรรมมากเลยคุณผู้ชมงูออกไม่ได้ ออกไม่ได้เพราะว่าพอดึงออกมาหัวดันติดรูท่ออีกนี่ดึงอึ๊บอยากให้ออกไม่ออกครับทำยังไงก็ไม่ออกนะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยหมดความพยายามต้องปล่อยให้งูเนี่ยเลื้อยออกจาก ท่อเองนะครับผมให้เขาเลื้อยตามธรรมชาติครับหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามคุณมะกรูดอายุสามสิบห้าปีคุณมะกรูดเป็นใครรู้ไหมฮะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ครับอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุดังกล่าวเล่าให้ฟังว่างูตัวนี้เลื้อยออกมาจากอพาร์ตเมนต์มาที่ถนนตอนที่มีรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะคาดว่างูน่าจะตกใจครับก็เลยรีบมุดลงท่อปรากฏว่างูก็เลยไปติดอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะฮะก็เลยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันนะฮะอย่างทุลักทุเลงแต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับต้องปล่อยให้น้องออกเองสำคัญคือในข่าวนี้เขาเน้นไปที่ พี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์เลขสี่ห้าเนี่ยคืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจแล้วบางคนบอกอ่ะเลขมอเตอร์ไซค์ไม่พอเอาเลขบ้านด้วยละกันนะครับบ้านกันพิลมนะฮะหนึ่งสองเจ็ดเก้าทับสามสองสองครับอ่า แม่สงสารน้องจัง
ค่ะ จะติดท่อติดรถกระบะติดอะไรก็แล้วแต่เห็นบ่อยแล้ว ติดเตาขนมครกหน่อยไหมคะ งูเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่าแต่ไปซุกอยู่ตรงเตาขนมครกค่ะ
ครับ
ที่ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีพ่อค้าขนมครกก็กำลังจะไปทำขนมครกตามปกติตกใจเลยงูเหลือมอยู่ในเตานะคะ
อุ้ย
นี่ก็เลยต้องไปช่วยกันจับนะคะที่ตลาดริมถนนสามศูนย์สี่แล้วก็ไปปล่อยต่อไปแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดตกใจหมดเลย
ครับ
ตลาดเจริญสุขมาร์เก็ตค่ะอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่ ริมถนนสามศูนย์สี่นะคะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีพ่อค้าขนมครกบอกว่าก็กำลังจะเอาแม่พิมพ์ขนมครกไปวางไว้ที่เตาแล้วก็เห็นมันมีอะไรเหลืองๆขดตัวอยู่ในเตาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเหลือมหรือหลามก็เลยให้แรงงานกัมพูชาเนี่ยมาช่วยกันจับใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีเอามาดูอ้าวเป็นเหลือมอ่ะเหลือมก็เหลือมในเรื่องของโชคลาภคาดว่า สงสัยต้องเป็นของเราแล้วแหละงวดนี้ทางพ่อค้าขนมครกบอกนะคะตัวเลขที่คิดเอาไว้มีตัวเลขที่คิดด้วยนะ
โอ้โห
เออแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่เอางูไปปล่อยป่านะคะ
ครับ
แล้วก็มีไอ้ถนนถนนอยู่ตรงนี้ถนนหน้าตลาดสามศูนย์สี่
ครับ
รถที่เอาไปปล่อยเนี่ยสองกไก่คอควายหกสองหนึ่งเจ็ดนี่ค่ะ
อืม ครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้โดยเฉพาะวันนี้ด้วยนะฮะเมื่อคืนนี้คึกคักมากเลยครับผมน้องบึ้งทำงานอีกแล้วครับมีหลายคนนะฮะเอ่อเอาความเชื่อของเขานะครับเขียนตัวเลขใส่กระดาษม้วนๆๆๆไปหยอดในรูพญาบึ้งนะคะที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะฮะด้านหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธานะครับผมที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองพบนักเสี่ยงดวงนะฮะเดินทางมาหาเลขเด็ดเสี่ยงทายจากพญาบึ้งครับโดยนำพานดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยกระดาษเขียนตัวเลขจำนวนสามชุดตัวเลขที่เขียนนะครับศูนย์ถึงเก้ามีทั้งหมดสามชุดนำไปหย่อนในรูบึ้งครับนี่น้องบึ้งก็เลยงงเอ๊ะฉันอยู่ของฉันดีๆอะไรมาซุกอยู่ในรูบ้านฉันหลังจากนั้นครับไม่กี่อึดใจชาวบ้านต่างเฝ้ารอนะครับผมตั้งแต่เย็นไปจนถึงค่ำได้ตัวเลขสมใจครับเลขแรกครับผมนี่เลยเห็นชัดแบบไม่ต้องเดาต่อมาครับเลขที่สองครับ เลขที่สอง อ่าอันนี้อันนี้ใบแรกนะใบแรกนะอ่าเดี๋ยวใบที่สองเนี่ยอุ้ยใครเนาะเอาอะไรมาหยอดบ้านฉันเนี่ยเอาออกไปเอาออกไปอ่าคนข้างบนก็ฮือฮานะอุตส่าห์รอตั้งแต่เย็นจนถึงค่ำกว่าน้องจะนำออกมานะครับอ่ะคือใบนี้ฮะ นี่เหมือนรู้งานนะพี่แป๊ะพี่หยกเอาออกทีละใบด้วยนะไม่รีบน้องไม่รีบอ๋อได้เลขนี้อ่าหลายคนบอกชาร์จนะฮะต่อไปเป็นใบที่สามครับอ่ะหลังจากนั้นน้องก็หยิบใบนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะ อืม
เหมือนรู้เหมือนรู้ว่าเออทุกวันที่สิบห้า สิบหกมีงานต้องทำเออใครเอาอะไรมาหย่อนก็เขี่ยวมาทีละใบไม่เอาออกมาเยอะค่อยๆลุ้นไปอันนี้ใบสุดท้ายครับ นี่ได้เลขนี้ครับผมอ่ะทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะหลายคนที่เห็นตัวเลขนี้ก็เลยจะนำไปเสี่ยงดวงในวันนี้นั่นเองครับ
ครับ
อืม
ไปที่สุรินทร์บ้านผมหน่อยคุณริวคุณหยกฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับไปดูบ้านหลังนี้เนื่องจากว่ามีผึ้งหลวงเนี่ยไปทำรังขนาดใหญ่อยู่ที่ใต้หลังคาบ้านเจ้าของเชื่อเลยแน่นอนฮะวันนี้งวดนี้มาแน่ๆว่าอย่างนั้น
ครับ
ส่วนจะมาแบบไหนอย่างไรยังไม่ทราบ
เออ
นี่นะฮะผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากนางอัญชรานิติธรหรือครูอ้วนี่ครูอ้วอายุห้าสิบสองปีนะครูเนี่ยนะครับบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยมีผึ้งหลวงไปทำรัง นะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นี่นะอยู่ที่ตัวเมืองสุรินทร์นั่นแหละนะครับนี่นักข่าวก็ไป นักข่าวเนี่ยรีบทันทีเลยนะครับในช่วงเวลาแบบนี้เอารีบไปดูฮะก็เจอผึ้งหลวงหลังนี้นะฮะบริเวณใต้หลังคาบ้านชั้นที่สองของตัวบ้านครูอ้วอ้าวเจ้าของบ้าน ก็บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเธอกลับจากไปทำบุญในวันออกพรรษามองขึ้นไปบนบ้านเอ้าเห็นรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่เนี่ยมาทำรังอยู่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยและก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยต่อยใครนะหมายถึงผึ้งนั่นแหละนะไม่ได้ไปกวนใครเลยส่วนตัวเชื่อว่าผึ้งหลวงเนี่ยมีความขยันและก็อดทนนี่เธอบอกแบบนี้ครูอ้วจึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภแก่คนในบ้านแน่ๆ นะครับเธอก็เลยฝากถึงนักเสี่ยงโชคครูอ้วบอกว่าให้ลองซื้อบ้านเลขที่ดูไม่ต้องซื้อเยอะนะอ่านะฮะไม่ต้องซื้อเยอะนะครับครูอ้วบอกว่าบ้านเลขที่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต่ติ่งไว้หน่อยว่าอย่างนั้นติ่งอะไร
อา ครับ
ติ่งหกสามไว้หน่อย
เฮ้ย มาจากไหนล่ะ
ครูอ้วครูอ้ว
หกสาม มาจากไหนพี่แป๊ะเขาบอกไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ไม่บอก
โอ
ติ่งหกสามติ่งห้าเจ็ดไว้หน่อย
้ ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกให้มาซื้อหวยนะ
อา
ไม่ได้ชักชวนเชิญชวนนะคือครูอ้วบอกแบบนี้
ครับ
ก็เลยบอกตามครูอ้ว
ครับผม
ส่วนหลังหวยออกวันนี้หลังเพิ่งจะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องต้องไปถามครูอ้วอีกทีนึง
<laughs> อาจจะอยู่ อาจจะอยู่ อ่ะ คุณผู้ชมครับ ต่อไปนี้คนรักแมวต้องตั้งใจดูเลยนะฮะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเจ้ารวยครับ เจ้ารวยเนี่ยเป็นแมวเปอร์เซียนะฮะ คลอดลูกออกมา สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เจ้าของบ้านเชื่อว่า โอ้โห ครั้งนี้น่าจะมาให้โชค เพราะว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นด้วย แปลกยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ นี่เจ้ารวย น่ารักมากน้องแมวเปอร์เซียนะฮะ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รายงานว่า คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ บ้านเลขที่ หนึ่ง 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 ทับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ตัวเลยนะอยู่ที่ตำบลวังกระแจะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นครับเมื่อเจ้าแมวเปอร์เซียที่ชื่อว่าเจ้ารวยนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คลอดลูกออกมาสี่ตัวในช่วงเวลาประมาณตีสองโดยลูกแมวทั้งหมดเนี่ยนะเป็นสีขาวล้วนดูน้องน่ารักแล้วก็แข็งแรงดีนะครับด้านนางสาวจิรัสยานะฮะเจ้าของบ้านได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อเวลาประมาณตีสองเนี่ยได้ยินเสียงแมวเนี่ยร้องผิดปกติจึงได้ลงมาดูนะพบว่าเจ้ารวยเนี่ยได้คลอดลูกนะฮะเอ่อแล้วก็ทิ้งรกไว้อยู่หนึ่งอัน ตอนแรกเธอเห็นแล้วเธอจะเก็บแล้วแหละแต่เธอมองว่าอ่ะพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่อยมาเก็บรกดิรกแมวดีกว่านะปรากฏว่าลงมาตอนเช้ารกแมวหายไปครับเจ้ารวยกินเรียบร้อยแล้วคนโบราณนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับรกแมวนะเขาบอกว่าถ้าเก็บรกแมวไว้จะนำโชคลาภมาให้อ่ะแต่เธอบอกไม่เป็นไรถึงเจ้ารวยจะกินรกไปแล้วแต่เธอเชื่อว่าเป็นข่าวดีที่จะมีโชคลาภในบ้านของเธอนั่นเองนะครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเจ้ารวยเนี่ยเคยคลอดลูกแล้วก็ทิ้งรกไว้เช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเธอถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคนะฮะจึงทำให้เชื่อว่าครั้งนี้เจ้ารวยอาจจะมาให้โชคอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับผมชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเนี่ยต่างพูดถึงเลขสี่ซึ่งตรงกับเลขหนึ่งของเจ้าของบ้านคือหนึ่ง สี่ตัวที่เมื่อกี้พี่ริวบอกไปนั่นเองนะฮะแล้วก็พากันไปตีเลขเด็ดนะเพื่อลุ้นโชคในวันที่สิบหกตุลาคมคือวันนี้นั่นเองนะครับบางคนตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งบางคนตีเป็นสี่หนึ่งศูนย์บางคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แต่เมื่อกี้พี่ตู่เรา กลับเห็นต่างมีเลขทะเบียนรถอยู่อ่ะไหนๆไปบ้านเขาเอาเลขทะเบียนรถหน่อยเออขออีกครั้งหนึ่งนี่ชัดมากนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมก็ ดูเอาเองแล้วกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ส่วนที่คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะฮือฮากันใหญ่เลยชาวบ้านที่นี่เนื่องจากว่า
เรื่องอะไรฮะ
หลังวัดมีหลุมยุบดินยุบลงไปแล้วก็มีหญ้าปกคลุมปกคลุมทีนี้พอไปดูอีกทีหนึ่งปรากฏเจอเจ้าแม่กวนอิม
ครับ เฮ้ย
อยู่ในหลุม
อยู่ในหลุมเลยเหรอ
สภาพก็คือค่อนข้างสมบูรณ์มีมือแตกหักนิดหน่อยนะคะ
โอ้โห
หลุมยุบให้เห็นเจ้าแม่กวนอิมตรงริมคลองหลังวัดห้วยน้อยหมู่ที่หกตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะก็แห่มาดูกันเลยค่ะเทวรูปเจ้าแม่กวนอิมลักษณะแบบเป็นของเก่านะคะอายุมันน่าจะเป็นร้อยปีนะชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นอยู่ตรงริมคลองหลังวัด อยู่ในหลุมดินที่ยุบตัวแล้วก็มีกอหญ้าคลุมไว้นะทราบว่าก่อนหน้านี้หลายปีเนี่ยก็มีการเล่าลือต่อๆกันมาแล้วว่าถ้าไปขุดลอกคลองหลังวัดเนี่ยจะเจอของดีหลายคนก็เลยเชื่อว่านี่ละมั้งของลีของดีที่ล่ำลือกันมานะคะก็คือของศักดิ์สิทธิ์ตามที่เคยกล่าวขานกันคนที่เจอคนแรกชื่อลุงล่าอายุหกสิบแปดปีก็บอกว่าตอนนั้นไปเดินดูระดับน้ำในคลองแล้วก็เห็นวัตถุบางอย่างในหลุมถึงได้เห็นว่าเป็นเทวรูปเลยเรียกคนในหมู่บ้านมาดูแล้วก็เชิญร่างทรงมาเลยทำพิธีอัญเชิญเทวรูปขึ้นมาแล้วก็เอาเข้าวัดอย่างเป็นทางการชาวบ้านก็ช่วยกันยกขึ้นมาเอาใส่เสลี่ยงแบกเข้าวัดแล้วก็ส่งน้ำล้างคราบดินนี่ไหว้ก่อนไหว้ไหว้ไหว้ทำพิธีแล้วเอาขึ้นเสลี่ยงนี่นะคะตรวจสอบเนี่ยยังคงสภาพสมบูรณ์มีมือแตกหักเล็กน้อยมีรอยอักษรคล้ายตัวอักษรโบราณอยู่ที่ฐาน ร่างทรงทำพิธีเบิกเนตรชาวบ้านจุดธูปเสี่ยงทายเลยนะคะปักปักลงไป ให้ดูก่อนเทวรูปที่ว่านี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้ตรงฐานนะที่เขาบอกไปส่องส่องแล้วมันมีอักษรโบราณ เราก็ดูไม่ค่อยออกซะด้วย ว่าเป็นยังไงแต่เอาล่ะคือมีสลักอะไรบางอย่างเอาไว้หลังจากนั้นเลขธูปมาเลยค่ะเลขธูปมาเลยค่ะ อ่ะเลขธูปไม่มีอีกอ่ะนะคะวัดหน้าตักได้ สิบสอง นิ้วสูง ห้าสิบ เซนนะคะทางวัดเนี่ยก็เตรียมตั้งไว้ในศาลาการประเรียนเพื่อให้ประชาชนมากราบสักการะต่อไป
ครับ อืมดูจากพระพุทธรูปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการถอดพิมพ์ ร้อยปีถึงหรือเปล่าอยากให้เช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะมันเหมือนการถอดพิมพ์เลยนะครับผมอ่ะ ครับคุณผู้ชมครับไปที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะโค้งสุดท้ายนะครับมีน้องนิชาน้องนิชาเนี่ยเขาเข้าประกวดมินิโมเดลนะฮะแล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยชนะคว้ารางวัลหลายคนก็เลยให้น้องช่วยจับลูกปิงปองมอบโชคครับหลายคนฮือฮากับตัวเลขที่เกิดขึ้นเราไปดูบรรยากาศนี้กันเลยครับผมนะฮะที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รายงานบรรยากาศโค้งสุดท้ายที่วัดเขาโร ตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสถานที่ประดิษฐานพ่อแก่พันล้านบรมครูปู่ฤาษีนารอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือแล้วก็กราบไหว้ขอพรกันมาโดยตลอดนะครับหนึ่งในนั้นนะครับมีน้องนิชานะครับหรือเด็กหญิงณัฐนิชานะฮะเรืองทองอายุสิบสองปีครับเป็นชาวจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยครอบครัวได้เดินทางมารำมโนราแก้บนให้แก่ พ่อแก่พันล้านนะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จคว้ามงกุฎรางวัลชนะเลิศการประกวดมินิโมเดล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่น้องลำมโนลำลำมโนราถวายเสร็จนะฮะน้องนิชานั้นได้บนบานขอให้ประสบความสำเร็จในการประกวดมินิพราวไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครหลังจากที่อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็เลยหยิบเลขปิงปองนะฮะเพื่อให้กับนักเสี่ยงโชคนะครับปรากฏว่าน้องนิชาล้วงไหหยิบลูกปิงปองได้เลขนี้ฮือฮากันทั้งวัดเลยครับผมอ่าหลายคนบอกว่าตัวเลขนี้น่าจะมาให้โชคแหมน้องนี่ประกวดชนะแล้วก็ยังมอบโชคอีกก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีนั่นเองนะครับนี่ได้เลขนี้นะฮะชัดแจ๋วเลยทางผู้สื่อข่าวได้รายงานอีกว่า ที่หน้าว่าการอำเภอทุ่งสงนะฮะพระอาจารย์สิทธิพรจารุธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาโรได้นำเรือพนมเรือพนมพระนะครับพ่อแก่พันล้านของวัดเขาโรเนี่ยเข้าร่วมงานพิธีชักพระหรือลากพระนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่มีชาวบ้านมาร่วมงานกันอย่างมากมายนะครับผมเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากแต่ในจุดที่ชาวบ้านให้ความสนใจในเรือชักพระนี้คือป้ายสีแดงที่อยู่ข้างหน้าครับ ป้ายสีแดงที่อยู่ข้างหน้าหลายคนบอกไม่พลาดไม่พลาดแน่นอนวันนี้ไม่พลาดนะฮะอ่าคุณผู้ชมก็ลองส่องดูเอาเองนะครับอืม
ครับ ไปที่คลองขลุงกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่คุณหยกก็พูดถึงกำแพงเพชรนะฮะแต่ว่าข่าวนี้เขาบอกว่านี่ฮะกล้วยแปลกเอ่อกล้วยแปลกออกเครือกลางลำต้นว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
เห็นบ่อยๆนะ นี่นะครับนักข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่คลองขลุงกำแพงเพชรเนี่ย เจ้าของบ้านชื่อว่านางพวงเล็กเพชรแสงอายุเจ็ดสิบแปด <laughs> พาไปดูบริเวณหลังบ้าน เป็นต้นกล้วยน้ำว้า ออกเครือทะลุกลางลำต้น
ครับ
สู้ชีวิตมากว่าอย่างนั้นเถอะ
อือฮึ
เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเนี่ยกล้วยเนี่ยออกเครือกลางลำต้นแบบนี้
ครับ
และก็นับจำนวนหวีของกล้วยทั้งหมดมีสี่หวี มีหนึ่งหัวปลีเออเนี่ยก็เชื่อว่ากล้วยน้ำว้าต้นที่ว่านี้ น่าจะมาให้โชคก็เชื่อแบบนี้อยู่ข้างทางนั่นแหละนะครับก็เลยตีตัวเลขจากจำนวนหวี และก็หัวปลี นับได้ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะเก้าสี่แปดว่าอย่างนั้นเอามาจากไหนไม่รู้ก็เลยจุดธูปเสียงทายไหว้ขอโชคขอลาภ
เออ ครับ
ได้มาอีกตัวหนึ่ง นี่นะฮะแปดห้าหนึ่งเออเอา นี่นะครับนานๆเนี่ยเป็นเรื่องแปลกมากที่กล้วยได้ออกทีวีเอ
<laughs>
อเนี่ยปกติมันก็ไม่ออกทีวีหรอกมันธรรมชาติของกล้วย
เออ เอ๊ะ ทำไมต้นกล้วยออกเป็นพวงมาลัยฮะ
เออก็เอาไปแขวนไว้
อ๋อ
ชาวบ้านเชื่อว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะฮะชาวบ้านยุคนี้ก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่
เออ แล้ววันนี้จะโดนตัดไหมฮะ
เออก็ดูก่อนขอให้สุกก่อนเออ
<laughs>
ยังไม่แก่เท่าไหร่
เออ
นะครับ
ครับผม อ่ะ คุณผู้ชมครับ ใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้นะฮะ ไม่มีข่าวที่นี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ อาสมฤาษีเนรครับผม โอ้โห หลายคนเดินทางไปอย่างคึกคักเลยนะฮะ ไปกราบไหว้นะครับ ไปขอพร แล้วก็ไปเจิมความสิริมงคลด้วยนะครับ ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอยู่วงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้า อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่าคึกคักมากเลย ใกล้วันแห่งความหวัง มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมนะฮะ ทั้งปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ปางก้าวหน้า เจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็เจ้าเงาะในถ้ำจินดามณี แล้วก็รวมถึงนะฮะ ปู่ฤาษีเกศแก้วองค์ปฐมนคราชนะฮะ ภายในอาสมฤาษีแห่งนี้นะครับ มีทั้งชาวพุทธ แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้นำของมาแก้บน เข้าร่วมพิธี ทั้งถวายข้าวสาร ยกพ่อแก่ ลงคาถาเงินล้านที่กระเป๋าเงิน รวมถึงพิธีเจิมมือเปิดดวงเศรษฐี รับน้ำสัง นิลการ เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ บรรดาพิธีต่างๆที่จัดในอาสมฤาษีเนรนะฮะ หลายคนไม่พลาดครับ นอกจากร่วมพิธีแล้ว ไปส่องอ่างน้ำมนต์ครับ ตรงบริเวณหน้าองค์ปู่ฤาษี พรหมเมธนะฮะ บางคนเนี่ยได้เห็นในนี้ คุณผู้ชมลองดูว่าเป็นอะไร เนี่ยเขาเอามารวมกระจุกกองกันอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนเห็นเห็นเป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้า ก็จะลอยวนไปวนมา เขาเรียกว่าเทวบันดาล คือให้ลมเนี่ยเป่าไปเป่ามา ใครมาเห็นตอนไหนตัวเลขจับคู่ตรงไหน เขาก็เอาวันนั้นไปเสี่ยงโชคนั่นเองครับผม หลายคนเลยเชื่อว่ามาครั้งนี้น่าจะสมใจครับ
อืม
ค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเนี่ยเจ้าของข่าวเนี่ยเขาไลน์มาหาผมเนี่ย
ครับ
คุณชนชน
ครับ
คุณชนนิวเนี่ยนครนายก เมื่อสักครู่ที่บอกว่ากล้วยที่ออกเครือมากลางลำต้นเนี่ยทำไมไปคลองขลุงกำแพงเพชร
อืม
มันอยู่จังหวัดนครนายกเนี่ยข่าวผมเนี่ยว่าอย่างนั้นเออนักข่าวเราบอกแบบนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออเอานะคุณชนนะฮะเอาแก้ให้แล้วนะบอกว่าข่าวเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าที่ที่กล้วยออกกลางลำต้นเนี่ยไม่ใช่อยู่กำแพงเพชรนะอยู่ที่นครนายกครับผมเออเอาแก้ให้แล้ว
อ่ะ ครับ เออ ครับ
อ่ะต่อที่ปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะคุณผู้ชมคะก็มีคุณผู้หญิงนะมารำแก้บนถวายปู่โสมเฝ้าทรัพย์แล้วก็บวกนาคบาทนะคะเธอก็บอกว่าเธอสมหวังไงเธอมาขอแล้วสมหวังเธอก็มาแก้บนนะคะนอกเหนือจากรำแล้วเธอบอกว่าเธอมีวิธีในการอธิษฐานไม่ใช่แค่ยกมือไหว้ขอนะแต่วิธีของเธอคืออะไรไปดูเธอรำก่อนที่สำนักสงฆ์ พุปะหังวงวนารามตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะชาวบ้านจากหลายพื้นที่เลยนะที่เขามานะคะเอากลองยาวผลไม้ไข่ไก่อะไรที่เคยขอไว้บนบานไว้เอามาให้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะหลังจากที่สำเร็จตามที่ต้องการอย่างคุณปุ้ยค่ะสวมชุดสีขาวมารำแก้บนเลยเอาสิ่งของเอาเงินมาถวายด้วยนะคะเพื่อสมทบทุนในการแจกทานให้กับผู้มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีนะคะแล้วเธอบอกว่าวิธีอธิษฐานของเธอไม่ใช่แค่ยกมือไหว้นะ เธอใช้วิธีเปิดเพลงนาคราชรำถวายถึงสามเพลงแต่ละเพลงก็จะล้วงออกมาหนึ่งเลขอยากได้สามเลขเปิดไปสามรอบนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ล้วงลงไปอามาเธอล้วงได้อะไรลองดูค่ะ ล้วงไปแล้วค่ะวนอยู่ในไหค่ะวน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 ค่ะ ได้มาแล้วค่ะให้ดูแว็บหนึ่งให้ดูแว็บหนึ่ง
เออ
โอ้โห กล้องขยับพอดี
เออ
ดูแว็บหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยถ้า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 เกิดเป็นคนที่นั่งเล่นตรงนั้นน่ะอาจจะหงุดหงิด
นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆและตอนนี้
อ๋อชัดเลย
ค่ะแล้วหลังจากนั้นจุดประทัดด้วย
ครับ
หนึ่งหมื่นนัดหางประทัดค่ะ หางประทัดมา อ่ะฟังประทัดก่อน ปัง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 ก่อนและหางประทัดมาแล้ว ค่ะ
ครับผม อ่ะคุณผู้ชมครับไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันครับผม นะฮะทำไมถึงอยากพาคุณผู้ชมไปที่นี้รู้ไหมฮะเพราะว่ามีเรื่องราวสุดฮือฮาครับคุณผู้ชมเคยได้ยินอาบน้ำมนต์ใต้โบสถ์ไหม เออที่เนี่ยมีปรากฏการณ์นี้แล้วก็มีประชาชนกันไปมากมายโดยเฉพาะในวันนี้วันแห่งความหวังประชาชนแห่ไปอาบน้ำมนต์กันนะฮะนี่คือน้ำมนต์ใต้โบสถ์นะครับคุณผู้ชมดูนะมีน้ำอยู่ใต้โบสถ์จริงๆนะฮะสร้างความฮือฮาแล้วก็บรรดาคอหวยก็ไม่พลาดนะครับผมอยู่ที่ไหนล่ะครับที่วัดสันตยารามตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะเมื่อพระครูสันติ จิตตวรคุณนะฮะเจ้าอาวาสวัดได้จัดทำพิธีอาบน้ำมนต์ตามตำราฤกษ์มงคลมหันทมหันทโนฤกษ์นะครับซึ่งเป็นการเสริมสิริมงคลแล้วก็พลิกชะตาให้กับประชาชนนะฮะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นความพิเศษของในพิธีนี้อย่างที่พี่ริวได้บอกไปเมื่อกี้นะฮะคือน้ำมนต์ครับเป็นน้ำมนต์ที่ตักขึ้นมาจากใต้โบสถ์ครับซึ่งอยู่ใต้โบสถ์ของวัดในอดีตเนี่ยเคยเป็นคูน้ำมาก่อนนะฮะทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าบริเวณดังกล่าวคือวังของพญานาคครับและนำน้ำที่นำมาประกอบพิธีนั้นเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับโดยพิธีนี้จะจัดขึ้นเพียงละเดือนละ สองถึงสาม ครั้งตามฤกษ์มงคลเท่านั้นซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีจะอธิษฐานขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนจะรับการประพรมน้ำมนต์แล้วก็ไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยสำหรับนักเสี่ยงโชคก็คือการจุดประทัดนั่นเองนะครับหลังจากสิ้นเสียงประทัดได้เลขนี้ฮะอ่าดูที่คุณป้าท่านนี้นะครับโชว์เลยนะฮะเสียงประทัดปัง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 ได้ตัวเลขนี้เลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเรื่องของการอาบน้ำมนต์นะฮะเอาเป็นว่านำมาให้ดูเป็นสีสันก่อนวันแห่งความหวังไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อนะครับแต่เป็นวิถีของชาวบ้านนะฮะในช่วงที่เขาเรียกว่าหลายคนลุ้นไปด้วยกันนะครับก็จะมีสีสันต่างๆนานากับการไปค้นหาตัวเลขเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วสองมือเราหนึ่งมันสมองสำคัญที่สุดคือลงมือทำครับ